สวัสดีค่ะ รักแท้ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ วันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สามทุ่มสองนาทีนะคะ ไพ่อยากบอกอะไร เป็นคอนเทนต์ เป็นหัวข้อที่ง่ายที่สุดเลยในตอนเนี้ย <laughs> ไพ่อยากบอกอะไร จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เพื่อนๆมีความชั่งอกชั่งใจในตอนนี้อยู่ปะคะ หรือว่า เพื่อนๆมีความรู้สึกว่า ตอนนี้กำลังโฟกัสที่รายได้ การสร้าง นี่เหมือนจอยเลย คือ เอ๊ะ ไอ้ที่เราทำทำอยู่อะ มันจะได้ปะวะ มันจะแบบ มันจะประสบความสำเร็จปะวะ โอ้ย ทำไม สำหรับเพื่อนบางคนเนาะ เหมือนกับว่า ทำไปตั้งเยอะ ลงทุนไปตั้งเยอะ ได้กลับมาแค่เหรียญเดียว หรือในความสัมพันธ์ก็เช่นกัน ไอเราเนี่ยลงทุนลง ลงแรงลง ลงใจ รักจริงหวังแต่งเลยแหละ แต่ทุ่มเทให้เขาไปเขาก็นิ่งเงียบนิ่งงัน ไม่หือไม่อื้อไม่ตอบไม่อะไรใดๆทั้งสิ้น แต่คบกันมานานแล้ว แต่ทำไมเธอก็แสดงออกมาแค่หนึ่งเหรียญเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ฉันให้ไปหกเหรียญเธอให้มาหนึ่งเหรียญเองเหรอ อืม แล้วทีนี้มันจะยังไงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรากำลังพิจารณาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้เนาะ ไพ่ใบนี้ เอ่อ อาจจะมีการกำลังไตร่ตรอง ครุ่นคิดพิจารณาของทั้ง อาจจะเป็นของเพื่อนหรือของคนนั้นก็ได้นะคะ พลังงานสลับฝั่งกันนะคะ แต่ว่าจอยก็มาเล่า เล่าให้ฟังหน้าไพ่ว่าณตอนนี้เนาะ ค่ะว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย กำลังชั่งใจอยู่ ข้อดี ข้อดีก็มีเยอะ ข้อเสียก็มีแยะ แต่ก็ยังอยากจะไปต่อ แต่มันก็เหนื่อยนะเนี่ย มันก็เหนื่อย แต่คนคนนี้ก็ยังมีความหวังว่า เหนื่อยยังไงอะ แต่ว่าถ้ามัน ถ้ามันมีอะไรที่แบบมาทำให้เขารู้สึกว่า แสดงออกว่า มันมี มันมี reward มันมี มันมีรางวัล อ่า มันมีรางวัลตอบแทนบ้าง อะไรเงี้ย มีของขวัญ มีกำลังใจบ้าง เขาก็จะยิ่งมีความมุมานะ เขาจะยิ่งมีความพยายาม เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีความมานะพยายาม อดทน อดกลั้น มากๆ ชอบทำ ทำอะไรที่เงียบๆ ทำอะไรเงียบๆ แล้วให้ความสำเร็จเนี่ย ประกาศแทน ให้ความสำเร็จพูดแทนไม่ชอบเป่าประกาศ ฤดูหนาวแล้ว <coughs> ขออภัยครับ คนคนนี้ไม่ชอบป่าวประกาศเนาะ แล้วก็แบบอาจจะหมายถึงได้ว่า เป็นคนที่ไม่ชอบ ไม่ค่อยพูด คือปากหนัก เก็บความรู้สึกเก่ง แต่คิดสมองเนี่ยคิดอยู่ตลอด คิดวนเวียน คิดทบทวน คิด คิดมาก คิดเยอะ ตรรกะเยอะ แต่พูดน้อย กว่าจะพูดอะไรออกมาแต่ละที อีกฝ่ายหนึ่งก็มีความรู้สึกว่า โอ๊ย อึดอัดจังเลย จะเอายังไงก็ไม่บอก จะไปต่อ จะยังไงก็ไม่พูด จะคบกันมา จะเป็นแฟนก็ยังไม่รู้เลย จะรัก จะชอบ จะอะไร ทำไมฉันถึงต้องเดา ฉันไม่อยากเดาแล้ว อ่ะ เพื่อนอาจจะแบบว่า ถ้าสมมุติว่าคบกับคนคนนี้อยู่นะคะ โอ๊ย ไม่อยากเดาแล้ว คิดอะไรก็ไม่รู้ เหนื่อยก็เหนื่อยแล้ว ไม่รู้เจอปัญหาอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ย ทุ่มเทไปตั้ง ตั้งเยอะ จริงใจ จริงจังก็มีแต่เธอคนเดียว ฉันก็โฟกัสแต่เธอคนเดียวเนี่ย แต่ทำไม ทำไมเธอไม่ได้แสดงออกให้ฉันเห็นเลย ฉันก็เหนื่อยนะเธอ จะเอายังไงก็บอกมา จะไม่คบก็คือไม่คบ แต่คบกันมานานแล้วอะ เพื่อนๆนี่คือโคตรถึกเลย โคตรแกร่งเลย อดทนแบบ โอ้โห เจ็ดเดือนขึ้นอะ นานน่ะ ผ่านอะไร ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะ แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่ ความรักไม่เท่าเทียม เพื่อน อ่ะ เพื่อนเนี่ยจะทุ่มเทให้เขาเยอะกว่า เพื่อนจะเป็นคนที่จริงจังหนักแน่น แต่เขาเนี่ย เขาเจ้าชู้หรือเปล่า เขามีคนคุยอื่นหรือเปล่าที่มากกว่าเพื่อนๆหรือเปล่า นี่ไพ่ใบเดียวก่อนนะ เดี๋ยวใบถัดไป หนึ่งดาบ จะมีการตัดสินใจนะคะ หลังจากที่มีการพิจิตพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองด้วยตรรกะเหตุผลสรตะ อดีต จนถึงปัจจุบัน พิจารณาในความสัมพันธ์ สมมตินะ หรือเป็นเรื่องของการงานก็ได้ค่ะ เพื่อนๆก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของอาชีพการงานในหน้าที่การงานที่ที่เพื่อนๆทำอยู่ เชี่ยวชาญจน จนเจ็ดเหรียญละอะ คือถ้าเป็นงานรูทีนก็จำได้อะ หลับตาพูดได้เลยว่าขั้นตอนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เจอปัญหาอะไรบ้างระหว่างทาง แนวทางแก้ไขปัญหาอย่างไร แล้วเพื่อนๆก็จะเป็นในลักษณะที่แบบว่า แนวทางนี้ โอเคมัน success แล้วนะ แต่ฉันอยากจะได้งานที่มันไวกว่านี้ ฉันอยากหาทางลัดอะ ฉันอยากจะได้ทางลัด เนี่ยเพื่อนๆเป็นคนเก่งไงคะ เป็นคนฉลาด เป็นคนเก่งมาก รอบรู้ เก่งแต่เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะ ไม่ค่อยแสดงออก จะแสดงออกก็ต่อเมื่อถึงคราวที่ต้องแบบ เขาเรียกว่าคนที่เป็นคนที่รู้กาลและเทศะเนาะ เพื่อนๆรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร แต่ว่า ก็แอบมีปากไวเหมือนกันนะ ถ้าแบบ ถ้าอารมณ์มัน ถ้าอารมณ์มันขึ้นน่ะ สมมุติมันมีอะไรมายั่วยุอะไรเงี้ยแบบ แล้วสิ่งสิ่งนั้นน่าจะเป็นอะไรที่มันบ่อยแล้ว แล้วมันทำให้เพื่อนๆเนี่ย ตะบะแตก เพื่อนๆก็จะ ฟัน ฟันเลย ชึบ แล้วคนคนนั้นก็จะหน้าหงายไปเลย อย่า อย่ามาเล่นกับระบบ อืม เพื่อนๆมีเกณฑ์นะคะ อะไรที่ คิดหวังตั้งใจไว้ในเรื่องของหน้าที่การงานน่ะ ที่เพื่อนๆมีความรู้สึกว่า ไม่ใช่แค่เฉพาะหน้าที่การงาน อะ การเงินด้วย สิ่งที่กำลังทำอยู่ สิ่งที่กำลังมุ่งมั่นอยู่ สิ่งที่กำลังตั้งใจอยู่ สิ่งที่กำลังโฟกัสอยู่ สิ่งที่กำลังทุ่มเทอยู่ ตั้งแต่อดีตจนถึงวันเนี้ย ที่เพื่อนๆมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆเหนื่อยแล้วอะ มันเหนื่อย เพราะว่ามันมีแบบ มันเหมือนมันทำแล้วมันก็ไม่ success อะเนาะ มันทำแล้วมันก็ไม่สำเร็จอะ สำเร็จแน่นอน แต่ช้าหน่อย สำเร็จแน่นอนแต่ช้าหน่อย แต่มันต้องใช้ความแบบ มันต้องใช้ความพลังโฟกัส พลังความจริงจังจริงใจ พลังความแบบ ตั้งใจจริงๆอะ คือต้องเอาให้ได้ ต้องเอาให้ได้เนี่ย มือเนี่ย เนี่ย ถือดาบ ลักษณะการถือดาบแบบกำเลย มั่นใจมาก เพื่อนๆมั่นใจมาก อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าอยู่ในความสัมพันธ์นะ คนคนนี้ที่เพื่อนๆแบบคบอยู่อะ เนี่ย ถ้า ถ้าคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชายก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนๆก็ไปจินตนาการเอากับหน้าไพ่อะนะคะ พลังงานถ้าตรงนะคะ ถ้าไม่ตรงก็ฟังไปด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ เขาคนนี้ พินิจพิจารณาไตร่ตรองแล้วเนาะ ถ้วนถี่แล้วเนาะ เขามีความรู้สึกว่า เฮ้ย จะไปต่อหรือพอแค่นี้ใช่ป่ะ แล้วสมมติมันมีการเงียบกันใช่ป่ะคะ เนี่ยไพ่หนึ่งดาบมาแบบว่า เออ ตัดสินใจแล้ว เธอคือคนที่ใช่ เพื่อนคือคนที่ใช่ เพื่อนคือคนที่เขาจะสวมมงให้เนี่ย มงกุฎ เพื่อนเป็นคนที่คู่ควรน่ะ คือเขาคนคนนี้นะคะ จริงๆน่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้พูดก็จริง แต่เขาเป็นคนฉลาด อาจจะแกมโกงด้วยก็ได้ เขาเป็นคนมีเหลี่ยมด้วย เขาเป็นคน ใช้ความคิด คิดอะ แต่ไม่พูด คือดูคน ดูคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็นมีทักษะ มีวิธีการลองใจคนก็ได้นะ คนคนนี้เหลี่ยมอะ แต่เขามั่นใจว่าเพื่อนๆคือคนที่ใช่อะ แล้วจะยังไงต่อ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่มีประเด็นปัญหากับเขาอะ คือมันเป็นความรักที่มันมีความรักเป็นความรักเป็นพิษ ความรักที่มันเหนื่อย มันเหน็ด มันเหนื่อย มันหน่าย มันมีปัญหา มันมีอุปสรรค ตอนนี้เพื่อนๆมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยคือเคยให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้แล้ว หรือเคยมีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับความที่เงียบงันของเขาเนี่ยแล้วอะ คือเงียบเราไม่ได้อะไร เงียบแล้วไม่ได้คำตอบ เงียบแล้วก็ต้องเหนื่อย แล้วก็ต้องวนลูปอย่างเงี้ย เดี๋ยวทะเลาะกัน เดี๋ยวเงียบใส่กัน เดี๋ยวก็กลับไปหากัน เดี๋ยว คือมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วจนเพื่อนๆเนี่ยมีความรู้สึกว่า โอ๊ย ฉันไม่เอาแล้ว ฉันเหนื่อยแล้วเนี่ย จะอยู่ก็อ่ะจะอยู่ก็ดีใจจะไปก็ขอบคุณอ่าอยู่ก็ดีใจไปก็ขอบคุณแต่ว่าถ้าจะให้เอาเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมอะไม่แล้วนะเพราะว่าฉันก็ ฉันก็หนึ่งในตองอูฉันก็ลูกพญานาหมื่นเช่นกันฉันก็ไม่ใช่กะเลวกระลาดนะฉันก็แบบ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะถ้าเธอจะมาเธอก็เข้ามาอย่างดีๆถ้าเธอเข้ามาไม่ดีเธอก็ไม่ต้องเข้ามาและก็ไม่ใช่เฉพาะใครทั้งนั้นคือทุกคนเลยตอนนี้พลังของเพื่อนๆคือจริงจังเช่นกันและเขาก็ได้คำตอบแล้วว่าเพื่อนๆคือคนที่ใช่จ้า